สวัสดีครับ คลิปนี้เรามานั่งเทียนเขียนข่าว ว่ากันที่เรื่องของสโมสรท็อตแนมฮอตสเปอร์กันนะครับ หลังจากการแต่งตั้งอันโตนิโอ คอนเต้ กุนซือชาวอิตาเลียนเข้ามาคุมทีมท็อตแนมฮอตสเปอร์เมื่อสองวันที่แล้ว เมื่อคืนที่ผ่านมาคอนเต้ก็ได้คุมทีมสเปอร์นัดแรกลงแข่งขันกับทีมวิสเทส ทีมอันดับห้าของลีกฮอลแลนด์ในการแข่งขันยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกกลุ่ม จี ผลปรากฏว่าทีมของคอนเต้เอาชนะไปด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อสอง โดยที่เกมนี้สเปอร์จัดทีมในระบบ สาม สี่ สาม มีแฮร์รี่เคนและซองฮองมินนำทัพ ทีมของคอนเต้ออกนำไปก่อน สาม ประตูต่อศูนย์ ในนาทีที่ สิบห้า ยี่สิบสอง และ ยี่สิบแปด ส่วนทีมวิทเทสมายิงคืนได้ในนาทีที่ สามสิบสอง และ สามสิบเก้า โดยที่เกมนี้สเปอร์เหลือผู้เล่น สิบ คนและวิทเทสเหลือผู้เล่น เก้า คน จบเกมไปที่ สาม ประตูต่อสอง หลังจบเกมคอนเต้กล่าวว่า เรามีการปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงการเล่นก่อนการแข่งขันเกมนี้ สอง วัน ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย และอีก สอง วันในการเตรียมทีมแข่งนัดต่อไปที่จะเจอกับเอเวอร์ตันในเกมต่อไป ยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับทีมสเปอร์ด้วยนะครับ กับชัยชนะนัดแรกของการคุมทีมของคอนเต้ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานนั่งเทียนเขียนข่าวด้วยนะครับ